สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเขียนวงจรนิวเมติกไฟฟ้าแบบพื้นฐานครับ วงจรแรกก็คือวงจร power ครับ มีถังลมชุดปรับปรุงคุณภาพลมครับ แล้วก็วาล์ว5/2หนึ่งตัวครับ แล้วก็กระบอกสูบสองทางครับ ลมจากถังลมเข้าที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมไปที่วาล์ว5/2แล้วก็ไปที่กระบอกสูบสองทางครับ แล้วก็ตั้งค่าที่วาล์ว5/2ให้เป็น Y1 ครับ เมื่อเราเขียนวงจร power เสร็จแล้วเราก็ไปเขียนวงจร control ครับ จะมีแหล่งจ่ายไฟบวก 24 โวลต์กับแหล่งจ่ายไฟ 0 โวลต์ครับ มีสวิตช์ S0 1 ตัว แล้วก็มีสวิตช์ปุ่มกดปกติเปิด 1 ตัวครับ ตั้งเป็น S1 แล้วก็มี solenoid valve 1ตัวครับ ตั้งค่าเป็น Y1 จากนั้นเราก็มาต่อวงจรเลยครับ จากไฟบวกเข้าที่สวิตช์ S0 มาที่สวิตช์ S1 แล้วก็เข้า solenoid valve Y1 แล้วก็ไปที่ไฟลบครับ หลักการทำงานคือเมื่อผมกดสวิตช์ S0 และผมกดสวิตช์ S1 ไฟก็จะไหลผ่านสวิตช์ S0 มาที่สวิตช์ S1 มาที่ solenoid valve Y1 ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกสุดครับ และเมื่อผมปล่อยสวิตช์ S1 ไฟก็จะตัดทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่กลับเข้าสู่ที่เดิมครับ ขอบคุณครับ